แม่ไม่ถือตัวเลย ชาวเน็ตชื่นชมความไม่ถือตัวชมพู่ อารยา แม้ดังระดับประเทศ เป็นซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆค่ะ สำหรับ ชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ต และนอกจากจะมีผลงานปังๆทางหน้าจอทีวีออกมาให้ติดตามกันตลอดแล้ว ยังได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่พรมแดงที่เมืองคานส์ด้วย ล่าสุดในรายการสามแซ่บก็มีช็อตประทับใจออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วย เพราะแม้จะเป็นซุปตาร์ดังระดับประเทศ แต่ก็ไม่ถือตัวเลย เพราะในตอนที่กายรัชชานนท์และฮารุสุปกอบ พาลูกๆมาออกรายการสามแซ่บก็ได้โชว์กินของแปลกอย่างแมงป่อง น้องไนร่าก็ได้กินแมงป่อง ก่อนจะยื่นมันให้กับชมพู่ที่รับมากินต่อได้ โดยที่ไม่ถือว่าน้องกินมาก่อนเลย งานนี้จึงมีแฟนๆออกมาชมเลยว่า ชมพู่น่ารักอ่ะ น้องกัดไปแล้วชมพู่ทานต่อได้แบบไม่รังเกียจ น่ารักจริงๆคลิปนี้ นอกจากนี้ยังมีแฟนๆที่ชื่นชมความกล้าของชมพู่ด้วย เพราะแม้จะเป็นซุปตาร์ดังแต่ก็ลองกินได้ทุกอย่าง แม้แต่แมงป่องก็ตาม แหม น่ารักและไม่ถือตัวแบบนี้ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นซุปตาร์ที่ครองใจแฟนๆมาได้อย่างยาวนาน